สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านนะครับอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วเนี่ยในเกม Rainbow Six Siege ครับวันนี้จะพูดถึงตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ถูกปรับ buff จนแบบเรียกได้ว่าค่อนข้างครบครันมากๆนะครับสำหรับ fuze นะครับในส่วนของปืนก็น่าจะคุ้นชินกันดีนะแม้ว่าในส่วนของ เอ เค สิบสอง จะโดนในส่วนของการเอ่อเรียกว่า nerf นะครับให้ปืนดีขึ้นไปแต่ว่าปืนนี้ก็ยังเป็นหนึ่งปืนที่โหดนะครับสำหรับในส่วนของปืน หก พี สี่สิบเอ็ด นะครับ และในส่วนของ gadget นะครับที่เอ่ออะไรนะระเบิด cluster นะครับสามารถเจาะทะลุ reinforce ได้แล้วนะครับผมคือถ้าไม่เจอไฟฟ้าหรือไม่เจอมิวอ่ะสบายนะครับและในส่วนของเอ่ออุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เรียกได้ว่าค่อนข้างดีสำหรับ fuze ก็คือระเบิดพังสิ่งกีดขวางรุนแรงนะครับหรือว่าในส่วนของที่เอาไว้ทำลายในส่วนของ reinforce นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าผมว่าตอนนี้ fuze น่าจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบครันแล้วคือสามารถทำลาย gadget ได้แล้วก็สามารถเปิดเรนเปิด reinforce ได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ครบครันมากครับปืนก็อาจจะดีดนิดหน่อยแต่ผมว่าจริงๆผมก็ชอบเล่นกระบอกนี้นะผมพอคุมอยู่นะครับโอเคฮะไปลุยดีกว่านะครับเอา fuze ไปลุยๆกันถ้าเจอตัวประกันเนี่ยผมบอกเลยว่าฮา <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันไว้ด้วยทุกคนมาครับผมลุยกันครับกับ fuze ครับอ่าอุปกรณ์แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมจะใส่เป็นแค่คูณสองนะ สองจุดห้า มันก็จะไกลไปเปล่าเราคุมไม่อยู่โอเคครับผมชั้นสองครับ
Five seconds before insertion.
มีไฟฟ้าหรือเปล่าโอ้โหไม่มีด้วยอย่างนี้ยิ้มฮะยิ้มเลย
Proceed.
เล็งรอก่อนอ่าโอเคตรงนี้จอดได้เลยนะครับไม่มีอะไรอย่างนี้ก็สบายสบายเพื่อนใจเย็นอ้าว <laughs> ยิงเฉยๆมันโดนอ่ะเออสักลูกแล้วกันนะเออจอดไปแล้วด้วยไปครับเย้ยเกือบตายมีคนดันออกมาว่ะ
You're exposed.
มีคนดันออกมาว่ะดันออกมาเพื่อนฮะดันออกมาครับแม่ผมมีไฟฟ้าฝั่งนี้ครับอ๋อโอเคได้งั้นเราไปจอดฝั่งนู้นแล้วกันฮะเดี๋ยวนะเอาให้เสร็จก่อนเอาให้เสร็จก่อนนะเอาให้เสร็จก่อนดีกว่าอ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 ่าโอเคป่าหรอกเดี๋ยวมันมันมาพังของผมไงจอยแล้วเพื่อนโอ๊ยแคปแคปเออผมโดนแคปยิงเพื่อนเราจะสามารถจัดการมันได้ไหมมาเราดูกันฮะเพื่อนเดินมาแบบนี้เลยฮะ
Bomb has been located.
ถือพกด้วยนะครับโดนเปิดจุดอยู่นะครับแล้วโดนยิงครับโอ้โหโดนเปิดจุดอย่างนี้ครับเล่นยากครับโอ้โหไม่รอดครับแล้วด้านขวาบนเขาโดนแบร์อะไรกันเต็มหมดเลยวะ <laughs> โอเคครับผมมาลุยกันต่อครับมาคลับเฮาส์อ่าฟิวบอกแล้วว่าเจาะสนุกแน่นอน <laughs> ถ้าอยู่ชั้นสองเอ้ยชั้นหนึ่งก็เจาะได้นะครับด่านนี้สนุกแน่นอนครับคลับเฮาส์เนี่ยโอเคครับผมชั้นสองนะครับมีเทเชอร์นี่บอกเลยว่าสบายใจถ้าไม่โดน spawn peek ก่อนนะครับ <laughs> โอเคขอแค่ปาลูกเดียวเท่านั้นแหละบอกเลย วางใส่หน้าไปเลยครับเออใครเสร็จก่อนกันจึบจึบจึบได้จึบหนึ่ง ได้ตั้งจึบหนึ่งแน่โอ้ได้แค่จึบเดียวเอง โอเค <laughs> มีคนออกมา แม่ ยิงตัวปลอมยิงตัวปลอม ตายครับ โอเค ตรงนี้เราแปะได้ไหม แปะได้ปะไม่ได้ไม่น่าจะได้แล้วล่ะ อยากแปะลองดู <laughs> เราจะแปะให้ได้เราจะแปะให้ได้ แปะแปะ แปะแปะได้นี่ไง <laughs> เอาเพื่อนเข้าไปแล้วเพื่อนขอโทษ เออเออ <laughs> บ้าเอ้ยเพื่อน ผมไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อนนะ ว่าไปข้างนอกอะดิ
Now secure. Op four last stop standing.
สวย สวยเห็นไหม <laughs> แลกกันด้วย ผมฆ่าเพื่อนตาย <laughs> เรือยอชต์ครับโอ้โหเป็นหนึ่งด่านที่ผมจะฟิวตรงไหนดีครับ <laughs> นึกจุดฟิวอยู่นะฮะ
Make your way to its location and defuse it.
โอเคครับผม ห้องฝั่งนี้นะครับ เพื่อนไม่เพื่อนยิงไม่โดนรู้สึกว่าจะมีห้องบนที่สามารถเจาะสามารถแฮชได้ด้วยนะ เจาะแฮชได้นะครับเพื่อนไปเดินมาอย่างนี้เลยเหรอ นี่ไงล่ะ เอาไปเลยครับ น่าจะดูป่ะน่ะ ใช่ครับ งั้นเจาะเลยกันครับอืม เจาะแล้วล่ะนะ ตายครับเย้ยตกมาข้างล่างด้วย คาเมล่าอยู่ข้างบนเพื่อน <laughs> แม่อุตส่าห์เจาะลงมา แม่เขาเรียกว่าหนีทันหนีทัน เอาโดนข้างล่างยิงครับโดนฝั่งบันไดยิงฮะ บึ้มครับเอาละครับยังไงดีครับคราวนี้ เห็นไหมฮะใช่จริงด้วยครับ โอ้โหแล้วไม่รอดแต่ดูจากเวลาแล้ว ไม่ทันแน่นอนครับ อ่าฮ่าเรียบร้อยครับ เขาเรียกว่า ภารกิจถ่วงเวลานะฮะ โอเคครับผม ชั้นหนึ่งนะฮะ ชั้นสองดิเออชั้นสอง <laughs> เป็นด่านที่เรียกห้องไม่ค่อยถูกกันนะ โอเคฮะ
The defuser is no longer
มีตัวอยู่ฮะ ยิงรอก่อนนะครับ ตายครับ เจาะอย่างนี้ก็ยิงสบายอยู่นะ ฟิลไปก่อนครับ
You have located
ตัวไม่รู้อยู่ไหนโอ้เห็นแล้วบ้าเอ้ยลุกยิงไม่ทัน บันไดครับมันไม่อยู่บันไดแล้วมันเจาะห้องข้างล่างไว้เหรอฮะ อ๋อเพราะระเบิดตกตรงนี้นี่เองครับถึงว่าทำไมเขาถึงกันข้างล่างไว้ และอื้อหืออยู่ห้องทางฝั่งขวานะครับ ห้าวินาทีสุดท้ายครับ เข้ามาแพลนแล้วครับโอ้โหทันด้วยฮะ ต้องวิ่งขึ้นมาแล้วครับน่าจะวิ่งขึ้นมาทางบันไดขวาครับ
Defuser is active.
และอยู่ขวาหรือเปล่าเพื่อนวิ่งหนี มาดักฝั่งนี้ครับ โอ้โห สวยครับ
Op four eliminated.
ดักตรงที่มาครับ แม้ว่าจะเอา Impact หลอกครับ แต่ว่าอ้อมมาอีกฝั่งครับ เป็นหนึ่งคิวไปครับแม่ของอโลนวูฟครับแม่นึกว่าภาค <laughs> หากเล่นมาสักพักแล้วรู้สึกเหนื่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมมีของมาแนะนำครับ HYP WYNN เครื่องดื่ม Energy Boost กลิ่นผลไม้สำหรับ GAMER เพื่อเพิ่มความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า บำรุงสายตา ปกป้องสายตาจากแสงสีฟ้า บำรุงประสาท ลดอาการหงุดหงิดหัวร้อน บำรุงสมอง เพิ่มการโฟกัส ตัดสินใจได้ดีขึ้นแม้อยู่ในสภาวะกดดัน เพิ่มพลังและดีสุดๆครับ ปลุกสมองและร่างกายให้ตื่นเลย ช่วยฟื้นฟูร่างกาย นอนดึกแค่ไหนตื่นมาก็สดชื่นครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับ GAMER ทุกๆคนแน่นอนครับผมโดยวิธีการเพิ่มความ fresh ของ HYP WYNN นะครับ เพียงแค่คุณฉีกซองของ HYP WYNN นะครับ เทลงไปใน shaker เติมน้ำครับ ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรครับ และเขย่าให้เต็มที่ครับเพื่อให้เข้ากันครับ แล้วดื่มเข้าไปครับผมบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยเปรี้ยวสดชื่นเย็นอีกด้วยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่ารสชาตินี่กินทีนี่ตื่นเลยคึกเลยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับสามารถดูได้ใต้ description เลยครับผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับ บอกเลยว่ากินแล้วเนี่ยดีสุดไปเลยครับผม ไปจัดกันได้ฮะ โอเคมาดูกันต่อครับกับด่านชายแดนครับกับฟิลครับผมไปฮะโอเคครับผมชั้นสองครับ
Bomb location and defuse it.
เดี๋ยวผมจะเอ่อเล่นฟิลไหนดีฮะนึกที่เล่นอยู่ คิดว่าจะได้ฟิลหรือเปล่าครับมุมนี้ วาง ละครับ ฮึบโอ้โห บอกแล้วว่ายากครับ <laughs> มุมนี้เป็นมุมที่ฟิลค่อนข้างยากนิดนึงครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะโดน ดักรอตรงล็อกเกอร์อยู่แล้วนะ ฟิลใส่หน้าเลยได้ลูกหนึ่งปะ หรือไม่ได้ โอ้โหเสียใจ มีมิล่าแหละ มีมิล่าก็เล่นยากแล้วครับ มิล่าอีกแล้ว ตีก่อนครับโอเคกระจกแตกแล้ว ฟิวสิครับพี่น้อง ยิงอะไรของผมเนี่ย เออ มิล่าตรงนี้แหละ มิล่าตายครับ มีคนแพนครับตายหนึ่งครับเพื่อแพนละ
Fusion initiated. Protect the
สวย
Op four last operator.
เดี๋ยวอ้อมหลังกันเย้ยไม่เอาเพื่อนไม่เอา ฟิวใส่หน้าเลยครับมา โหจะเปิดซะหน่อย มุมนี้ได้เปรียบแล้วครับมุมนี้ได้เปรียบแล้วเราไม่ต้องออกครับนี่เลยเพื่อน ไปครับปืนเขาน่าจะเจาะไม่ได้นะปืนอรุณีเพราะว่า เพราะมันน่าจะใช้นี่เยอะอยู่ครับ มาดิครับ มาสิครับอ่าฮ่า
Op four eliminated. Friendly mission successful.
เยี่ยมครับผม ยิงแบบไม่ปล่อยยิงแบบไม่ปล่อยนะครับ อืดนะฮะสุดยอดครับ
Found a bomb.
ไปครับ
Make your way to its location and
เป็นห้องชั้นหนึ่งนะครับ ตรงห้องกระเป๋านั่นเองว่าถ้าเข้า ซี ซี ได้ชั้นบนนี่สบายแน่นอนครับอย่างแรกคือต้องหาคนครับไม่รู้จะมีคนหรือเปล่าเหมือนจะเคลียร์นะ โอเค เอาฟิวมาฝากครับ อ่ะ ฟิวหน่อยครับ อ่ะโดนครับสวยครับผม เจาะรูลงไป บอกแล้วว่าตัวนี้ครบเครื่องครับ <laughs> นะทั้งเจาะทั้งระเบิดอะไรต่างๆมีครบครับ โอเคเจาะอีกแล้วเพื่อนไปเพื่อนเอาฟิวเอาฟิวหน่อยแล้วกัน โอเคครับ เหมือนจะโดนหรือเปล่าน่ะ ไม่มีไม่มีกล้องแล้วอ่ะผม โอเคมีดูข้างล่างนี่มา เอาดูหน่อยกันครับ เอ้าจะโดดแล้วหมาจ้าป้า แล้วเพื่อนไปไหนเนี่ย โอ้ อุตส่าห์โดดลงมาแล้วเล็งไม่ทัน และโดดลงมาแล้วยิงไปก่อนศพแรก วัดแต่โดนขวาครับว่าแล้วครับ <laughs> มาลุยกันต่อกับฟิวส์ครับอ่าฮะกับด่านสถานทูตครับผม ปาลุย
You found a bomb.
โอเคครับผมชั้นสองฮะ
Make your way to its location and defuse it.
มีคน spawn peek หรือเปล่าครับ เหมือนจะไม่มีเนาะ ใช่ครับไม่มีครับแต่เพื่อนตายไปแล้วฮะ <laughs> ได้ยินเสียงแล้วว่ามีคนออกมา วางใส่หน้าแล้วกดไปเลยครับผม ได้แล้วไหมฮะ ตัวด้านซ้ายครับ
You located a bomb.
โอ้ยิงไม่ทัน เพื่อนขึ้นมาแล้วเอ้ยทำไมเพื่อนเห็นอะไรวะน่ะ
One op four remaining.
โอ้ท้ายเป็นใครเอ่ยครับเมื่อกี้มิวตายแล้วนะฮะเพราะมันเห็นเป็นวงๆอย่างนี้เลยเหรอ อะไรวะเนี่ย เออแปะข้างบนนะเลยวงมาหน่อยหนึ่งกดได้ เอ้า
Op four eliminated.
what <laughs> อะไรวะเนี่ย
Friendly mission successful.
<laughs> บั๊กอีกแล้วเหรอ มาลุยกันต่อกับด่านฐานทัพเพเรฟอร์ดครับโอ้ โหห้องข้างล่างซะด้วย
Drone has found a bomb.
โอเคครับ วิ่ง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 เป็นหนึ่งตัวละครที่วิ่งไวที่สุดในเกมนะครับตัวนี้ <laughs> โอเคครับวิ่งกันต่อฮะมีคนตามหาครับ แล้วเดินเข้าไปเลยหรือเปล่าเพื่อนขอเดินมาก่อน จ่อใส่หน้าสักทีครับ อืม สักหน่อยครับ ฟิลครับฟิลเคลียร์ห้องครับเผื่อมีอะไรครับเคลียร์ห้องสักหน่อยฮะ แต่เพื่อนโดนไปแล้วครับเติมไม้ครับ โอ้อ้าวได้คิวครับผมทันเดอร์เบิร์ดครับที่มาดักอยู่ฝั่งนี้ครับเรียบร้อยไปแล้วฮะ โดดโดดไปดูครับเหมือนจะมีตัวรออยู่นะฮะตรงนี้มีช่องครับมีวีจิวครับ สวยครับตายไปหนึ่งครับมีวีจิวได้อยู่แถวๆนี้นะครับ เพราะสัญญาณค่อนข้างแรงครับ มีมีตัวอยู่ข้างบนนะฮะน่ะ แล้วเหมือนจะลงบันไดมาแล้วครับเล็งรอครับ เพื่อเข้าซ้ายก่อนไหม เพื่อเข้าขวาซ้ายเลยนะ โอเคผมเข้าตรงนี้ครับ ฟิวใส่ครับ อืม reload ไปก่อนครับ ตักบึ้มไหมเพื่อน เคตายฮะ ลงไปแล้วเจอไปละ เพื่อนฆ่ามันเพื่อน ตัวปลอมนี่หว่า ยังไม่ตายนี่หว่า ตายครับ ตายครับสวยงาม
Op four eliminated.
yeah เรียบร้อยครับผม คลิปเก๋ very good ชนะแบบขาวสะอาดนะจ๊ะ เขาเป็นอีกหนึ่งตัวที่ครบครันดีนะครับ <laughs> สนุกดีครับ ฟิวเนี่ย โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วครับกับฟิวในวันนี้นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างครบครันครบเครื่องจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจาะการทำลาย gadget นะครับก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่มีการเพิ่มความสามารถขึ้นมาให้เก่งมากขึ้นจริงๆนะสำหรับฟิวนะครับก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ